คิดแบบนี้รวยไวกว่าคนอื่นครับ การคิดเนี่ยมันมี 2 อย่างนะครับ อย่างแรกคือการคิดแบบ what is อย่างที่ 2 การคิดแบบ what you want อยู่ที่ว่าคุณจะโฟกัสตรงไหน what is คืออะไร what is คือการที่คุณไปโฟกัสกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงณปัจจุบันรอบๆภายนอกครับ ผมจะบอกให้นะครับ ความลับคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงณเวลาปัจจุบัน มันไม่ใช่ปัจจุบันครับ มันคือผลรวมของอดีต นั่นแปลว่าอะไรครับ แปลว่าสมมุติว่าวันนี้นะครับผมไปรับผลสอบ แล้วปรากฏว่าผลสอบออกมาแล้วผมสอบตกคำถามคือไอ้ที่ผมสอบตกเนี่ยมันคือสิ่งที่เป็นปัจจุบันหรือคือผลรวมของอดีตครับ มันคือผลรวมของอดีตถูกป่ะผมจะต้องเกเรไม่ตั้งใจเรียนที่ผ่านมาในระยะเวลาเทอมหนึ่งดังนั้นผลสอบที่ออกมาเนี่ยมันคือผลรวมของอดีต ถ้าเกิดผมไปโฟกัสที่ what is คือผมไปโฟกัสที่ไอ้ผลสอบปัจจุบัน และผมทุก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  มันไม่มีอะไรดีขึ้นครับ ดังนั้นไอ้สภาวะที่คุณเจอในปัจจุบันเนี้ยนะครับข้าวของที่คุณมีบ้านที่คุณอยู่นะครับเงินในบัญชีธนาคารที่คุณมีนะครับสถานะทางเศรษฐกิจนะครับโรงเรียนที่ลูกคุณอยู่ มันไม่ใช่ปัจจุบันนะ มันคือผลรวมของอดีตครับ ดังนั้นถ้าเกิดคุณโฟกัสในสิ่งนั้น คุณกำลังโฟกัสอดีตครับ มันแก้ไขอะไรไม่ได้ สิ่งที่คุณต้องโฟกัสไม่ใช่ what is แต่มันคือ what you want ฮะมันคือคุณกำลังไปโฟกัสสิ่งที่คุณต้องการไปในอนาคต นั่นคือวันนี้ผมได้รับเกรดมาผมสอบตก ผมทุกทุกทุกทำอะไรไม่ได้ ผมต้องโฟกัส what you want คืออะไร ผมต้องการอะไรในอนาคต อ๋อผมต้องการสอบได้เกรด 4 ผมต้องการ A ผมต้องการรวยขึ้น ผมต้องการมีบ้าน ผมต้องการมีรถ ผมต้องการชีวิตที่ดีขึ้น ให้คุณไปโฟกัสตรงนั้น แล้วคุณไปโฟกัสตรงนั้นมันมีความสุขกว่าไหมครับ มีความสุขกว่าครับ เมื่อมีความสุขปั๊บคำถามคือคุณจะมีแรงกายแรงใจที่จะทำต่อไหมครับ มี คุณจะมีไอเดียไหมครับ มี เพราะไอเดียมันมาตอนช่วงคุณมีความสุขตลอด ถ้าคุณไปโฟกัสไอตัว what is สิ่งที่มันเกิดขึ้น มีแต่เรื่องทุกข์ มีแต่เรื่องเศร้า แล้ว สำคัญคือไม่ใช่ what is ในสิ่งที่คุณเป็นคนทำอย่างเดียวนะ what is ในสิ่งที่เป็นปัจจัยภายนอกที่มากระทบด้วย เช่นคนนั้นพูดแบบนั้น คนนี้พูดแบบนี้ เศรษฐกิจเป็นแบบนี้ รัฐบาลเป็นแบบนี้ สภาวะเศรษฐกิจโลกเป็นแบบนี้ นั่นคือ what is ทั้งหมด อย่าไปโฟกัสที่ what is ครับ what is คือสิ่งที่ ทำให้คุณทุกข์ คุณต้องไปโฟกัสที่ what you want สิ่งที่คุณต้องการ แล้วคุณโฟกัส แล้วคุณมุ่งไปให้ไปทำ แล้วพอคุณโฟกัสคุณมีความสุข เมื่อมีความสุขไอเดียจึงไหลเข้ามา เมื่อมีไอเดียหรือเขาเรียกว่า impulse thought นะครับ ก็คือความคิดที่ผุดขึ้น เฮ้ยทำงั้นสิ ทำงี้สิ ทำงั้นสิ ทำงี้สิ ไอเดียเหล่านี้นะครับ มันจะผุดขึ้นมาตอนที่คุณมีความสุข แล้วคุณ follow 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 ไป แล้วคุณจะเจอเป้าหมายในสิ่งที่คุณต้องการครับ นี่คือเคล็ดลับที่ความสุขกับความสำเร็จมาพร้อมกันครับ ถ้าคุณสนใจสาระความรู้แบบนี้คุณสามารถติดตามได้ที่เพจรู้รอบตอบโจทย์ธุรกิจทุกวันเวลา 7:30 นจะมีคลิปความรู้แบบนี้ฮะส่งตรงถึงคุณทุกวันถ้าคุณไม่อยากพลาดคุณสามารถติดตามที่@banksupakitได้ครับทุกครั้งที่มีคลิปใหม่เราส่งคลิปตรงไปที่มือถือคุณโดยทันทีครับ